แลสุพรรณท่านสมชายโพเย็นดูแลนครปฐมเพชรบุรีก็ท่านพลตำรวจตรีไอ้แมวผมพลตำรวจตรีสมชายลักษณะการบุรีก็ผม
ครับ
เขาจะคัดมาจังหวัดละคนละคนประกอบครับ ตอนนี้เราต้องพิสูจน์ทราบคนไงว่าใคร ใครเป็นตัวแสบแล้วก็มือปืน ไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลนะเมื่อก่อนเป็นบัญชีมือปืนจะโยงประวัติคนนั้นคนนี้
ครับ
ผมก็ ไปพบไอ้เล็กนกใน
ตัวจริงๆเลยนะ
แต่ก็ตัวมันเนี่ยไอ้ไอ้เล็กนาพันสามเนี่ยเล็กนกใดเนี่ยนะฮะแต่ตอนนั้นเขาติดคุกมาแล้ว
ครับ ครับ
ติดคุกแล้วก็ออกมา ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านได้เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ คุย ไอ้เล็กนกในเนี่ยโกรธ โกรธไอ้พรทิพย์ อ่วมอุ่ม ไอ้พรทิพย์นี่พลเป็นพลทหารอากาศ แล้วก็ลักปืน เอ็ม